สวัสดีด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Immortal Channel นะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Skateboard ภาค 3 กันต่อเลยแล้วกันนะฮะ โอเคมาดูกัน นี่ก็หน้าตาของภาค 3 นะฮะ เหมือนเดิมทุกประการยกเว้น map นะฮะ ไปกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ Let's go Let's go ว่าจะเล่นกากไปหน่อยนะฮะ ก็อย่ามาว่ากันเลยนะฮะ โอเค ทำอะไรดี น่า ได้คะแนนด้วย โอเค ชนคนเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะ เฮ้ย รถเกือบชน เราต้องปีนไต่บันไดถึงจะได้คะแนนเพิ่มอะ น่ะ อีกแหละ ต้องลองปีนบันไดสักรอบ น่ะ ทุกรอบอะ ไม่มีเว้น เอ้า เฮ้ย อะไรอะ นี่มันจะโกงกันแล้วนะ เข็มช่างมันนะฮะ เราไม่ต้องสนใจแล้ว จุ๊บ น่า ขึ้นได้แล้ว ลงบันไดกันนะฮะ จุ๊บ น่าเฟี้ยวฟ้าวนะฮะ แต่ไม่ได้คะแนนเพิ่มอะไรเลย กระหลัวมากนะฮะ ไปกันต่อเลย จุ๊บ จะออกไปถนนใหญ่กันบ้างแล้วกันนะฮะ โอเค ไปตรงนี้นะ ภาค 2 เมื่อกี้มันแบบ จบเร็วมากนะฮะ ก็เลยอัดต่อกันเลยนะฮะ ไปทางไหนเนี่ย ไปทางนี้แล้วกัน มันหลอกครับผมรู้ อู้ มันขึ้นสูงจัง ไปต่อครับผม ไปไปไปฮึบ โอเค ได้คะแนนคูณ2หรือเปล่า อ๋อ ใช่ ชึบ ขอขึ้นสักที เข้ามาในกรมท่าเรือนะฮะ เข้ามาในโกดังแล้ว ชึบ เรียบร้อย หัวแตกอีกแหละ ทำไมภาค 3 มันไม่มีคะแนนก็ไม่รู้เหมือนกัน ขึ้นตึกดีกว่า โอเค เกมนี้หาเล่นได้ใน Y8 นะครับผม เมื่อไหร่จะ finish เสร็จแล้ว โอเคฮะ นี่ก็จบแล้วนะ สำหรับ เอ้า ทำไมมันเขียน game over ช่างมันก็เล่นจบแล้วนะฮะ ช่างมัน ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับ เกมสเก็ตบอร์ดตั้งแต่ภาค 1 ภาค 2 และภาค 3 นะครับ ก็ได้จบลงแล้วอย่างง่ายดายนะครับผม โอเค ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับ สวัสดีครับ